สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวสายลุงละกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้เปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดต่อ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และโรคระบาดในช่วงเปิดภาคเรียน และช่วงฤดูฝน โดยครูพี่เลี้ยงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้รู้จักวินัย การช่วยเหลือตนเอง การเล่นและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ภายในศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมเป็นไปอย่างสนุกสนาน กิจกรรมที่สอง การฉีดพ่นยากันยุงในบริเวณอาคารเรียนและพื้นที่ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ทางศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับความอนุเคราะห์จากกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบางปู ในการฉีดพ่นยากันยุงในช่วงฤดูฝน ภายในบริเวณห้องเรียน อาคารเรียน พื้นที่ภายในศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อกำจัดและป้องกันยุงลาย อันเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรม Big Cleaning Day วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้บุคลากร เจ้าหน้าที่ ครูพี่เลี้ยง และเด็กปฐมวัย ร่วมกันทำความสะอาดของเล่น ของใช้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อยับยั้งป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อในช่วงฤดูฝน และสร้างเสริมสุขลักษณะนิสัยอันดี ด้านการรักษาความสะอาดให้แก่เด็กปฐมวัย บุคลากร เจ้าหน้าที่ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ